มื้อนี้ผมมาไอ้นี่ มาร้านไอ้พี่ญาคนรุมครับ นี่ครับร้านเพิ่น แต่วันนั้นบังแดดนะจังหน่อย ไอ้ป้ายเพิ่นนะครับเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ พี่ญาคนรุม ซอยคลอง3 13/3-1ครับ มาเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งข้างใน นะครับทางเขาเพิ่นบ่เฮ็ดว่าท่านแล้วครับทางหน้านี่ มันปรับปรุงลานเพิ่นอยู่นี่ แต่รถใหญ่จอดลานจอดรถทางพุ่นผมทางพุ่น อ้าวมีแม่ค้า แม่ค้าขายลอตเตอรี่นำมื้อใดละรวยมื้ออื่น
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กับมื้ออื่น
ทำ YouTube เหรอคะ
ทำ YouTube ครับ
โอเคขอให้โชคดีค่ะพรุ่งนี้รวย
<laughs> ครับ พรุ่งนี้รวยเนาะ
ใช่ค่ะน่ารักพี่ยาใจดี
ลาใจดี
โอเคค่ะ
ครับเลขเด่นเลขอะไรครับเนี่ย
เลขเด่นเหรอคะงวดนี้มี9กับ8
มี9กับ8
ใช่ค่ะซื้อติด9ติด8ไว้
ติด9ติด8เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
84 8 9 4อย่างนี้เป็นต้น
8 4 8 9 4
แล้วเราก็ชอบเราก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
โอเค
โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะให้รวยเช่นกัน
ครับสวัสดีครับ เช่นกันครับผมครับครับ
พี่ยาก็รวยโอเคใจดีด้วย
ครับ ครับ นี่ครับทางเขาเป็น เล็กๆหน่อยๆแน่ๆครับมาหาซื้อครับ นี่ทางร้านเพิ่นก็ ทอดกับครัวอยู่นี่ครับ แม่ค้าเพิ่น มาเบิ่งร้านเพิ่นครับธุรกิจเพิ่น จากแม่ค้าธรรมดาเพิ่นว่า กลายเป็นได้10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านแล้วครับ เข้ามาแรกๆมีลูกศิษย์นะครับนี่ เพิ่นขาย ขีดละ60อ๋อถุงละ60อ๋อเนี่ยครับถุงละ60 บาท กินสดๆเพิ่นก็ มีบริการครับนี่ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำก็ได้ครับ โอ้คนหลายครับ อยากสั่งอาชีพมากครับ คนมาเป็นแฟรนไชส์แล้วครับมาซื้อไปขายเลยครับ ตัวหนักคนครับ หมูแดดเดียวเนี่ยเพิ่นก็70 บาท นี่หอดปลาแดก นะครับปลาลาเพิ่น มื้อนี้คนหลายครับมันซื้อเป็นกองกองอยู่ ไงเป็นถังเป็นถังนี่ บักพริกนะครับนี่ พริกเป็นถุงเป็นถุง มีบักพริกบน อันนี้ก็ ม่วงหิมพานต์ครับ คนนะครับอันนี้เป็นถุงเป็นถุง เป็นผ่าน นี่ปลาแดกบองครับ แจ่วบอง อันนี้น้ำพริก พริกปลาร้า อันนี้น้ำพริกปลาย่างครับนี่ ราคาเพิ่นเด้อราคาเพิ่น บ่ฮู้ว่าราคาเพิ่นติดไปไส
40 บาทค่ะพี่
ปุก40 บาทครับ นี่ครับ เบิดเนี่ยครับ อยู่ในนี้เลือกเอาครับว่าสิเอาไอ้ เป็นแบบใด เบิ่งคนนะครับนี่พูดนะ แต่คุณวันวันอยู่ครับนี่ บ้านน้ำบุญใหญ่คือเก่าแหละครับนี่ มองพีก็สิว่ามีได้ครับ อันนี้สีแม่นกระเทียมเจียวครับ เทียมเจียว อันนี้มันอย่างน้อนี่ มันครับ มันนึบได้วะนี่มันนึบ50 บาท เป็นสีแดงๆครับ50 บาท พวกไอ้ผลไม้ เป็นเจลบ่เป็นอย่างนี้ ขนมครับถุงละ100เนี่ยถุงใหญ่ๆ หมูฝอยถุงละ100ครับ อันนี้มันกุ้งฝอยบ้านเฮาวะนี่กุ้งน้อย นี่ครับใส่ตำบักหุ่ง เป็นเห็ดใส่ถังถังไว้เลือกเลยครับนี่ น้ำพริก อันนี้มึกกระตอยครับ มึกกระตอยส่งเครื่อง ม่วงหิมพานต์เนี่ย นะครับ เพิ่นเลือกเอาเนี่ย โอ้ผลไม้อย่างนี้ ผสมรสบ่ครับนี่ มีครบเบิดต้อนี่ นะครับมีบัก ผลไม้ตากแห้ง100ครับถุงละ100อยู่ในนี่ก็สิมีแครอทแหน่บักแตงแหน่ บักอื้อ มันสีม่วง สูแนวครับ อันนี้ขันถุงหน่อย40 บาท เป็นนะครับ บวยคน60 บาทได้ถุง60 บาท นะครับ อันนี้40ถั่วเหลือง25 บาท น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลนี่40 บาท เออครับ คันเลือกเรามาใส่ตะกร้าเราไปจ่ายเงินครับ กล้วยคือมันอย่างนี้อ๋อ บักมี่ครับนี่บักมี่แห้งอบแห้ง40 บาท อันนี้มันบาทจังหวะนี้100เนี่ย สีมันดอกครับเนี่ยมากันนี่ซื้อบ่ได้ อันนี้100 25อันนี้25 บาทนะ มันอย่างวะนี่ คุณว่าเขียนบอกว่ามันจะเป็นอย่าง มันคือกังไอ เขาอันนี้ครับ เขามาขัวเอามันแตกออกนะ25 บาท อันนี้บัว50 บาทครับถุงนึง นะครับเลาะบ่เบิดด้วยครับนี่ร้านเพิ่นใหญ่ครับ กล้วยสาม20 บาทครับถุงบางไงนี่20 บาท หมูสวรรค์ครับหมูสวรรค์นี่ หมูสวรรค์ถุงละ100ครับนี่ หมูฝอยถุงละ100เพื่อนครับหมูฝอย มานะครับเด้อใครอยากมีอาชีพครับผลไปขายครับผลขายอย่างถือตัวนายๆเลย เบิ่งเอาครับถือว่าถือคุณคน หิวไผหิวมันคือกันล่ะนี่ แต่บุญวันบุญวันด้วย นี่ครับเขาคิ้วจ่ายเงินครับนี่ กายศาสตร์ อย่าง35 บาทครับถุงบางใหญ่ๆ นี่อันนี้เบิดแล้วครับ60 บาท ขนาดนี้ผมมาบ่าย 2นะครับนี่ ยังมือเศร้าจักสิซ้ำไหนล่ะนี่ สิว่าแย่กันเขาซื้อของเหรอครับนี่ อันนี้อินทผลัม35 บาทครับ จากเมืองนอกผมว่านี่ อบแห้ง เกรดเอครับนี่35 บาทครับ อันนี้มันหยังมัน200 บาทนี่แพงกว่าหมูแท้ โอ้ยภาษาหยังผมก็อ่านบ่ออกทุกพี่น้อง โคลลาเจน โคลลาเจนวะ200มันเป็นขนมอยู่วะนี่ โคลลาเจน บักขั้นไงครับนี่ ถุงละ100ครับ นะครับเบิ่งแถวไปให้ครับ คนนะครับคน คนใจเขาคิวใจของ อันนี้โซนไอ้ โซนน้ำพริก หมูกระจก นี่ครับ น้ำพริกหมูกระจก บุก40 บาทนะครับนี่ ตัวนี้ ปลาแซลมอน เนี่ยครับเบอร์โทรคนก็อยู่นี่นะใครอยากติดตาม มันเขียนเบอร์โทรไว้ได้ครับนี่อยู่ในเบอร์นี่ น้ำพริกไอ้หมูสับกันนี่
เป็นแห้งเป็นแห้ง
น้ำพริกหลายกว่าหมูครับอยู่นี่ ประมาณ30 40 40 กว่าบาทผมละครับจักน้ำพริกนี่ยังเนี่ยนี่อันนี้ก็น้ำพริก ปลาข้าวสารครับนี่ น้ำพริกปลาข้าวสาร อันนี้ก็ น้ำพริกกากหมูครับนี่ มือจะไปเบิ่งนะครับนี่ คือน้ำมึกครับมัน ล้างบ่ออก อันนี้ อกไก่นะน้ำพริกอกไก่ครับนี่ คุณนะ คุณอยู่สั่นคนหนึ่งก็มีไป อันนี้ ปลาสลิดครับนี่น้ำพริกปลาสลิด หนังไก่ก็มีครับนี่น้ำพริกหนังไก่ น้ำพริกหนังไก่นะ ปลาแซลมอน น้ำพริกปลาแซลมอน คนนะครับ นี่น้ำพริก นรกกุ้งโอ้มันก็ได้ยินแต่พี่น้องเลย นรกกุ้งวะนี่ สวรรค์มั้ยวะ น้ำพริก หมูกระจกแห้ง เป็นอย่างนี้หมูกระจกแห้ง น้ำพริกหนังไก่ อ๋อ น้ำพริกแมงดาเขานี่ ไก่เบิดแล้วครับนี่แมงดานี่ถังใหญ่ๆนี่ มันขายดีตอนนี้ นรก แมงดา บกกว่าหมูครับ จาก น้ำพริก เผากุ้ง พริกเผากุ้งครับเป็นตะกินเนี่ย น้ำพริกเผาปลาอินทรีนี่ปลาอินทรีครับ แล้วก็ น้ำพริกอย่างน้อเนี่ยเนาะ น้ำพริก นรกปลาแห้งครับ เพิ่นมาเติมใหม่คือมันสวดโจโกอยู่ อันนี้ก็จากเบิดเนี่ยนะครับ น้ำพริกหอยกรอบ น้ำพริกปูกระตอยหอยกรอบ นี่ครับ เบิ่งน้ำพริกครับน้ำพริกอีหยังเนี่ยหลายเพิ่น จักน้ำพริกอีหยังเนี่ยครับนี่ น้ำพริก ตาแดงกุ้งครับ แล้วก็น้ำพริกหมูสับโอ้ มีฮอต รสหมูสับพี่น้องเลยอยู่ในน้ำพริก อันนี้น้ำพริกแมงดาครับนี่ น้ำพริกแมงดา
คนอยากได้อันเนี้ยเราไม่มี
น้ำพริกตาแดง หลายครับหลายครับหลาย บานมาพวกเป็นถุงนะครับถุงขนมครับนี่30 บาทครับนี่ถุงนี่ ถุง30 บาท อันนี้ก็39 บาท
ไอ้นี่อร่อยดีนะวันนั้นหนูซื้อลงไปมันมีแต่เส้นเส้นเล็ก
เนี่ยคนมาเทมงใหม่ครับ
ใช่มีแต่เส้นเล็ก
อันนั้น
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเหมือนก๋วยจั๊บ และแต่
จากขนมยังครับนี่39 บาท
มันเป็นเส้นเหมือนเขาเรียกอะไร
วิเวียเน่
ใช่
เนี่ย
มันจะว่าเหมือนเส้นขนมจีนอ่ะ คล้ายๆเป็นเหนียวเหนียว แต่ตัวนี้
ไปลวกน้ำก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไง
อร่อยหนูซื้อไปแล้วชงเลยชงเหมือนชงมาม่า
ส่ งมาม่าเลย
ใช่เป็นคล้ายๆชงมาม่า
เส้นสด ส่งคือมาม่าครับ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นห่อนะครับนี่ พูดนะ คนหลายครับ เดี๋ยวผมเวียนว่าขางพี่มัน พูดนะคนยางมากมาหันเกือบยางมากมาได้ ซ้ำเอางานถาดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ อย่าไปตำเองนะครับมันเมื่อย มาซื้อวันนี้เลยครับเห็นหลาย น้ำพริกเพิ่น อันนี้กาน้ำพริก กระต่อยครับทอดกรอบ อันนี้100ครับมันคือขาเนาะนี่เนาะ100ลูกทอดเอ็น25 บาท25 บาทครับจักเป็นหมากยังหรอนี่ ซื้อเพิ่นว่า บ่มี ให้อ่าน เนี่ย25 บาท อันนี้อีหยังเนาะนี่ เดี๋ยวผมอ่านมันก่อนเจ้าของมาตาใสเรานี่ อ่านวางเลย พวกมันอีหยังผมก็บ่ฮู้คือกันครับ เป็นขนมอยู่บ่ นี่ยังเป็นขนมครับนี่20 บาทครับก่อนขนมไข่บ่20 บาทครับ คนน่ะคนครับเขาคิ้ว เก็บใส่กระป๋องกระป๋องกระป๋องแล้วหิ้วไปจ่ายครับ อันนี้พวกกล้วยครับกล้วยไอ้เชื่อม แม่กุลา แม่กุหลาบ ครับแม่กุหลาบ ไอ้กล้วย ตากแห้ง ขนมปัง20 อันนี้มันอย่างน้อนี่เนาะเดี๋ยว ที่ยังลูกเกดตรงนี้ลำไยแห้งครับ ลำไยโลสีทอง กองละ350กองนี่ที่จังเสียครับถุงวางนี้แหละครับ350 บาท อันนี้ปลาหมึก เพิ่นปรุงแล้วครับนี่ กองละ800 850ครับ มันเป็นปลาหมึกอย่างบุนี่คือสิแพงเลย มันสิแซ่บกว่ากันบ่ อ๋อ บ่หูครับอันนี้น่าจะเป็น100ครับนี่ แต่ว่า850มันคือสิว่าแม่นนะครับนี่มันหน่อยไหม กล่องละ100ครับ อันนี้20 บาทเนี่ยกล่องหนึ่ง โอ้โหครับอัน850มันอยู่ตรงเทิงพี่ เป็นถุงมันมีอยู่ไอ้4แพ็คครับ4แพ็ค อันนี้ ถุงนี้ก็800มั้งอันนี้20 บาทครับ เขียน20 บาท แพ็คหนึ่งตรงล่าง25 บาทครับมันแพ็คไง นี้ มึกกรอบครับมึกกรอบ มึกกรอบกัน นะเลาะมาทางพี่ครับ กระบอกแก้วน้ำก็มีขายครับ ถุงก็มีขายถุงสูง6 คูณ 9เนี่ย ซีลสูญญากาศครับ70 บาทครับถุงหนึ่ง ขันเป็น5 คูณ 8นี่ ถุงละ60ครับถุงละลงถุงละ100ก็มีครับ ถุงซีล สูญญากาศ นะครับพวกโซนขนม อันนี้มันอย่างน้ออันผมเบิ่งอยู่มันเบิ่งบ่ออกครับจักมันซื้ออีหยัง เป็นหมาก แห้งๆดอก ว่าบักท่านคือสิว่าแม่นถุงละ50 บาทครับใหญ่เติบ อันนี้ขนมมาจากจีนมั่ง โอ้แม่นบักทัดบ่เฮียง ซื้อคนว่ามี25 บาท อันถุงใหญ่ๆนี่ครับ220 บาทเด้อนี่เด้อ ถุงใหญ่ๆบักทั่วครับบักทั่ว เอเชียฟู้ดนี่ครับเนี่ยถุงละ500ครับบักใหญ่ๆนี่ อันนี้ผสมหยังถุงละ100นี่มีฮอดบักพริกครับ บักพริกแห้งใส่นำกัน นานาโกะมีอย่างโอ้ถุงใหญ่ๆของนาโกะ500ครับถุง แพ็คละ500อันนี้200ครับนี่ปีโป้มัน คล้ายๆปีโอ้ยบ่แม่นครับนี่หมากไม้เฮือนบางไม้แห้ง คานิเมีย คานิเมีย175คือช็อกโกแลตนี่ครับ คือจังมันผักเข้าเจ้าพาไว้น่าหนักเลยครับ ก็บักกอหวานเท่านี้ไหม เที่ยวพาให้พร้อมเลยนี่ นะบาดไว้ปาดไว้ครับ ข้าวมีเมีย เค้กไต้หวันครับ20 บาท อันนี้225เลยครับหมูหมูปลา หนังปลาครับ อมเอ็มไทยอย่างยาสีฟันบ่ น้ำเพิงครับน้ำเพิงเดือนหาครับ100ครับนี่ อันนี้ก็เดือนเท่านั้นเลย เดือน10แล้วครับ ของคนนี่เป็นเดือนหาอยู่ครับ น้ำผึ้งเดือน5อันนี้30ขนมขนมขนม ร้านนี้ดีมีแต่ของอร่อยครับ นั่นนะ สติ๊ก30 บาทครับถุงใหญ่ๆนี่ ขนม กายศาสตร์35 บาท เขาเลี้ยนเม็ดครับ30 บาท เก็ดพอค่ำพอค่ำเลยครับนี่ ถุงละ30 บาท น้ำตาลมะพร้าวครับ100% คนว่านี่40 บาท นี่ น้ำตาลมะพร้าว มึกกระต่อยเครื่องโล199ครับ อันนี้ ปลาหมึกนี่100ครับ2 ขีด ปลาหมึก100 199ครับ โอ้ได้หลายเลยครับเนี่ย ครึ่งโล ใส่กรอก100ครับ ข้างหลังมันก็ขายอยู่ครับ โอ้หลายครับของคน โอ้ แผนกประกอบ
แล้วพี่ดูน้องมันด้วยเอาสองกล่องใช่ไหมคะกล่องละ50 บาทขีดละ50
นะครับไอ้ขาคน ที่เอาสดๆเลยก็ได้ครับนี่ สีเอาเลยครับ บักทั่ว หมูกรอบหมูหวาน เป็นแพ็คนำมาท่านนะครับนี่ ก็นะ แผนกข้างหลังครับแพ็กกิ่งข้างหลัง ก็นะน้ำพริกเพิ่นเป็นถาดเป็นถาดแล้วก็เพิ่นกอไป ไว้ข้างหลังหมดแล้วครับ หลายครับ ก็นะ ไปอยากมาเอาไปขายนะครับเด้อ ส่วนข้างหลังมันประกอบ แพ็คของต่างจังหวัดกะส่งนะครับ แพ็คอยู่ของอยู่ตัวจาดตัวจาด นะครับคน หลานมัน เปิดห้องก็ได้10 กว่ามือแล้วครับ อยู่นี่ มันมาเปิดหม่องใหม่คลอง3ครับ เดี๋ยวผมซื้อ ปลาหมึก คนลังเขามาลังเขามาครับ ถุงละ100ถุงละ100ปลาหมึก 2 ขีด อุดหนุนร้านเหมือนกันนะครับนี่ เครื่องโลครับนี่เดี๋ยวเขาคิวกัน แต่ละคิวใส่นอก ครับเพิ่งเอาครับคนลังลังลังเขาว่าแตกง่างง่างครับ ก็นะ สักสีบรรยายยังไงครับอยากได้ยังกลับมาเอาครับใส่กระปุกกระปุก เดี๋ยวผมจ่ายของกันนะครับเด้อ เห็ดหอมนี่ครับกระถุงละ100ครับ เห็ดหอม 25 บาทครับกะละแม่คือ ใส่ถุงอยู่นี่ เขาคิวโดนเติบครับ คนหลาย ลูกค้านะไอ เก็บเงินบ่ทันครับ อย่างเดียวครับ ครับไปเพิ่น จ่ายเพิ่นนะครับ
อันนี้199ตอนมา
ครับ
199ค่ะ
อ๋อ199 บาท เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ครับ ครับ ได้แล้วครับ ยื่นเงินให้เพื่อนหน่อย หน่อยไปครับ ขาดอยู่99 บาท ครับได้ของแล้วครับกลับเงินต่อบัตร ลูกค้าเพิ่นหลายครับจ่ายเงินกับว่าท่านคุณนะ แบบมือบำมือบำ นี่ครับไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สอดแสงกันหน่อยครับ นะครับคนลังเขาว่าลังเขาว่า ยาวออกครับ